เข้าไปเบิ่งอยู่ในก่อน อืม
แค่น้ำไฟดูดออกแค่นั้นแหละ
<laughs> โอ้ทางในเพิ่น
ของมันก็ไม่ได้บอกว่าที่มาดอกแต่กลางคืนเนี่ยสองสามโมงเช้าตุ้ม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 
เต็ม Hello Hello สบายดี สบายดีอ่า
เมื่อคืนตั้งแต่สองโมงเช้า
โอ้ท่านผู้ชม
เดี๋ยวมาเบิ่งสลาผมเลย
อ่า สบายดีเป็นไง
สบายดี อยู่ดีมีแฮง
อ่าทักทักทักสบายสบายดี <laughs>
ติดตามอยู่เด้อ
อ่าแม่นว่าขอบใจขอบใจเออ ฝาก ฝากบ่าวลาวเนี่ยเออสบายดี Hello สบายดี
มาออกมาทุกโลกสปอน
อยู่หม่องเก่า
ได้แม่บ้านหอมอ่า
บายดี
สบายดี
คนของเขา
อ่า
ยูทูบเบอร์
พี่น้องเฮามาหลายคักทานผสม ตีแต่วัดน้อยเกินไป
ที่
คักมัน เออคนหลายคนหลาย บิวซี่เออ
น้ำยา
มีหลายวัดหลายเมืองเลย
ปังปังเด้อขอยเบิ่งอยู่เด้อ
แม่นวะ แม่นวะ
น้ำยาได้จอกก็มีนี่นะ
โอ้ย เออ แม่ขอน้ำหยาดอ่า
น้ำยาแม่
อ่าน้ำหยาดอืม โอ้ ขึ้นมาหลายคักการผสม
สาธุเด้อญาติโยมอ่าบางเทื่อการลงรายชื่ออ่าการลงรายชื่ออาจจะบ่ละเอียด
บุญมหากฐิน อันยิ่งใหญ่เนาะ
อ่าบางคนก็ตกหล่นก็พยายามอ่า
วัดแดงเควิลอ่าฮะ
อ่าหาแนวให้ให้ไม่ออกมีกิจกรรมร่วม
อ่า ปะ โรงเรียวเหรอ
อ่ามีกิจกรรมร่วมในงานทอดกฐิน
เอาโรงเรียวป่ะ
อ่าในงานทอดกฐิน
<laughs>
อ่าในปีสองพัน
ฝากติดตามบาวลาวเนี่ยเด้อ
ห้าร้อยหกสิบเอ็ด
อ่า
ส่วนปีสองพันห้าร้อย้หกสิบแปด
บาวลาว Texas โอ พี่น้องเขาก็ออกมาหลายคักมัน
อ่า ปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดให้อนุโมทนาสาธุนำกันเด้อประธานกฐิน
คักออกหลายคักอ่า
ประธานกฐินในปีหน้าก็แม่นยาตุยำยาตุเฮงอินทรีเชียงใหม่นี่แหละถือน้ำถือน้ำหยาดให้อยู่นี่แหละบ่ทุกคนอยู่นี่
อ่า อืม
เอ่อแล้วก็แม่หงทองวงขาวเพชร
ทั้ง อ่า
อ่าแล้วก็แม่อ่าทองวัน
ลูกหลาน
ธรรมวง
พ่อแม่พี่น้องป่าลุงออกมาหลายมื้อนี้ทานผสม
ศา แม่บัวลอย
โอ้โอ้ that มาก็จะเลิกเกิด
สาว แล้วก็
พอไปตั้งไปตั้งเด้
เบิดเบิดทุกคนนี่แหละอ่าเป็นเจ้าภาพร่วมกัน
อ่าตั้งบ่เอาตั้งไปตั้งไหม
อนุโมทนาสาธุไว้ล่วงหน้า
อ่า
อนุโมทนาสาธุไว้ล่วงหน้า การญาติโยมที่มาใหม่เด้อญาติโยมที่มาใหม่ก็พากันถามใส่บาตรเด้อ
อืม อ่า
ใส่บาตรอธิษฐานก่อนแล้วไปใส่บาตรแม่บุญทองทองจันทร์
อ่า
อ่าสุขขาวเพชรอันนี้ดอกกองเงิน อันนี้ดอกกองเงิน
โอ้คนหลายคักมันทานผสม
แม่หงทองทองจันทร์แล้วก็โยม
หาทายเป็นกับข้าวไปเนาะ อ่าจะออกไปทายทั้งไหน
อ่าแล้วก็ นิมิตดวงเศรษฐี
พี่น้องลูกหลานเฮามาหลายคู่หลายคน
ทำ นิมิต
อ่า
อ่าโยม
คนทาง สบายดี
เตรียมเอาไข่เอาอ้อยมาที่เฮ็ดมาโยม
อ๋อ
โยมที่มาใหม่เด้อมาพากันไปใส่บาตรเลย
จะลงเรียวบ่ ลงเรียวบ่ลงหยัง
มีใส่
ดีติดตาม
แล้วเขาก็จะไป
<laughs>
ไหว้พระรับศีล
ฮะ
ถวายถวาย
ฮะ สังคมนะโอ้
เครื่องทองอัฐะ
โอเคฝากติดตามซื้อหยังสังคมลาว
อ่าไม่ออกแด
ถ่ายรูปไปก่อน
ส่วนใหญ่พระก็ยังบ่เยอะที่ย่ำเป็นเบาหวาน
สบายดีจะภาพเพิ่นคือกันเด้อนี่เด้อ
คือว่าพระพระที่เราให้เพิ่นถวาย
บอกไป ฮะ
แล้วก็เรื่องมาแยกน้ำอ้อยอ่าน้ำอ้อย มีขนมนมเนยน้ำอ้อยน้ำหวาน
ฮะ โอ้
ต่างๆ
เปียกเปียกเพิ่นอันนั้นอ่ะน้ำแข็งน้ำแข็งหรอก นี่มัน โต๊ะอาหารเพิ่นเนาะ
ร่วมบุญกฐินปัจจัย
โต๊ะอาหารเพิ่น ขอถ่ายให้เบิ่งอาหาร
สาธุอนุโมทนาบุญ
บ่จากว่าน้อยหรือหลายก็ให้ท่านผู้ชมเบิ่งเอาเอง
ทองทองคำ อ่าทางสีทองทองทอง
แม่นแม่นีอ่า
ม อ่าโมทนาอินทรศรี
อาหารเพิ่นเอ่อ อาหารลงวัดเด้
อ่าที่จำนวนอนุโมทนาสาธุนำ
หลายแน่นอนมีพวกทุก
อ่าศรัทธาญาติโยมเบิดทุกผู้ทุกคนอ่านางบ่อหวัง
ทุกประเภททุกชนิด ลูกอ่อนนะดิ
อ่าทางไทยเวียดพริกอ่าจากออสเตรเลียอ่า สี่พันสามร้อยโมทนาสาธุสาธุ
คือพ่อเพิ่นคือ
อ่าสาธุทองคำทองเปี้ยง
อืมท่านได้ติ๊กกล้อง
โมทนาขอแสบหน่อย
อ่า
ขอแสบหน่อยคืออยู่โลกสมัยอ้าย อ่าทำมือ
โอ้
ที
บ่ตีมงล่ะ โอ้มงเพิ่นอยู่นี่
ขอความเป็นสี
อ่า มันจัง แม่นน่ะเด้
อ่า ลุงขอย่อเพลงที่ไหน
อืม
สี่นาที
โอ้
คนหลาย
น่าจะ
หลายคัก
ไปเจอไป
เออสบายดีสบายดีอ่า อ่า โอ้ คน คนหลายเลยถามส้มหลายครับ
อ่ะก็คือที่สมควรแก่เวลาเนาะอ่าคือจะขอเวลา
ฮัลโหล
สิบเอ็ดโมง สี่สิบห้าเด้ เอาสิบโมงสามสิบห้าก็สมควรแก่เวลา
ฮัลโหล
อ่า อ่าพระพระ
โอ้
ก่อนอื่นเนาะอ่าก่อนอื่นขออนุโมทนาสาธุนำ
กากกากตามมาส้ม
อ่าทางคณะเจ้าภาพกฐินอ่าของวัดที่วันนี้ได้เตรียมมาฟังสาธุ
ไปดังอยู่เนาะ
ทางมาลาจาก
อืม
คือที่เก้าแถวบ้าน
ยามแห่แล้วเปล่า
อ่าแล้วก็
เป พระเทจา เม ตาลุวานะคา เนเค หาวัตุมหิเข เต ภุมมา จายันตุ เท วา ชาระ ทาวาวิสาเนยาคาคันทัพพนาคา ติทัน ตา สันติเก ยังมุนิวาลาวาจานังสา ทาโวเมสุนันตุ ธรรมา สาวานกา โล อายัมพระทันตา ธรรมา สาวานกา โล อายัมพระทันตา ธรรมา สาวานกา โล อายัมพระทันตา สาธุณโอกาสบัดนี้ฝูงข้าทั้งหลายขอ โอกาสอาราธนาอัญเชิญเทวบุตรเทวดาเจ้า ทั้งหลายเทพยุดา ท้าวเทวา เชิญเสด็จลงมา จากบนสวรรค์สันฟ้า พร้อมทั้งภูมิมาเทวดาเจ้า ทั้งหลายอันสถิตอยู่ในวิมานถึงยอดเขาคาดใน อากาศและก็ดอนในภูผาป่าไม้ เฮือนซานและวัดวาอารามแห่งนี้และขอโอกาสอัญเชิญยักขะคันธพะและนาคทั้งหลายที่สถิตอยู่ในน้ำและบนบกที่หกบ่หาบเพียงอ้อมแอมวัดวาอารามแห่งนี้ขอ จงเสด็จลงมา อนุโมทนา ร่วมฝูงข้า ทำบุญรักษาศีลถวายทาน ฟังธรรมเทศนาณโอกาสต่อไปนี้ ทุกองค์ทุกตนแด่ก็ข้าเถินอติข้องแน่ขน่อยสามเถื่อได้ดังๆเลยเด้อ
อ๋อ
ต้องได้ตีเจ๊เทวดาเพิ่นอนุโมทนา
<laughs>
อิมินา สกาเลนะ ตังพุทธังอภิปู
ฟังเสียงฝ่า ฝนท่านผู้ชม
คันตายแล้วบริญาตนั่นเนาะคุณเนาะ
ท่านผู้ชม พี่ คนคนผู้บยานนี่แล่นก่อนนี่นะ
ไปไปเอาไปนั่น
ไปแล่นมาใหม่
ไปเอาเวียงนะเพิ่นเอาเวียง
ไปแลนมาใหม่
โหไปเอาอยาก
จะสร้างคนบ่เคยตายนี่ว่ะ
มันมีทอร์นาโดไซเลนขึ้นเกิดขึ้นท่านผู้ชม ฟังเสียงทอร์นาโดมันหายไปแล้ว ดึงหน่อยแล่นไปเลย
อเมริกามันหลบได้เนาะมันก็ไปหลบไทยเนาะ
อ่า
ไปอยู่หม่อง safety
ฮะคือเศร้าดังเลยอะบ่แต่อย่ามันผิดซื่อๆดิ มันมันบางครั้งมันก็ ดังผิดอะนะ Why is the silent on? The gone?
Yeah.
Maybe the fall.
Say that again.
ฮะหายมึงนึงได้ยินเสียงไซเรนว่าทอร์นาโดสิมา เบิ่งเบิ่งเห็นอยู่บ่นี่ You just look at the wall cloud somewhere. Where is it? Let me the weatherman over here. I'm going to be the weatherman. How you think the tornado coming? No?
Wait, wait, wait. There's a this is like
So how you all think about tornado? It coming? No? No tornado?
I don't know. Stop, stop. No, don't do it.
They don't know. The sign is off now. ฝนตกแห้งตามผสม ฝนเอาแท้ ฝนตกแห้งมันแห้งคักมันฝนน้ำ น้ำทางน้องมาสัดขวกขวกเลยฝน เอาแท้ฝนทานผสม วู้ สะพอได้ยินเสียงสายแล่นเนาะฝนจะตกแห้ง ฝนตกแห้ง เสียงฟ้าห้องบึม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 เลยทานผสม ว้าว ลบฝนมาเลยนะ อ่า พากันลบบนบาทเนี่ยเข้ามา ยืนยืนอยู่ข้างนอกยืนมายืนไปเปียกแล้วบาทเนี่ยมัน เอ่อลมมันสัดเข้ามาเออ โอ้ฝนเอาแท้บาทเนี่ยฮะผู้ชม ฝนเอาแท้ฝนเอาแท้เออสบายดีทุกพอ
เรื่องไหนมาไทยเอาเจ้าภาพกองกินนี่
สบายดี แม่นวะบอกว่าเขาไปไทยก็ได้
เรียบร้อยเลย
แม่นวะ
เรียบร้อย
เออเออ ถ่ายกล้องเอาเนี่ยอ๋อเข้ามาเข้ามาแนะนำแม่แวะเข้ามาเข้ามา มาถ่ายให้ อ่า นี่อ่า เออมาเฮ็ดเฮ็ดบุญบ่ เออมาถ่ายเฮ็ดกล้องกล้องอัฐะอ่า
เออ ไปไป เออแบ่งปันกันเลย
เดี๋ยวมาถ่าย ถ่ายกล้องอัฐะลงมา เพิ่นเฮ็ดกล้องอัฐะถามผสม อ่า เฮ็ดกล้องอัฐะหา อ่าซุ่มเย็นๆพายุเข้ามาจะได้ของเจ้า เออของขมุนอ๋อนางพรตอนนี้ของขมุนนางพรนะ อ่า ขมุนนางพรอ่าเฮ็ดกล้องอัฐะนี่น้อยเนาะ นึกถึงหาพ่อแม่บ่ปู่กับย่าอ๋อ หาปู่กับย่า ของอ่าขมุนเนาะ อ่าทานขมุนยะนางอ่าสีพรอ่า อ่าเขามา อัฐากองบุญของอ่า ไอ
เดี๋ยว
ไอแอ ไอแบะอ่า
แก้ว
แล้วก็ไอ้แก้วมาจากนิวแฮมเซอร์
อ่า ไอแก้ว มาจากนิวแฮมเซอร์เพิ่นโอ้เพิ่นมาจากต่างรัฐพุ่นนะเอออ่า
แก้วกับแม่เพิ่นมาจากนิวแฮมเซอร์
มาจากนิวแฮมเซอร์พุ่นนะ
เพิ่นมาเฮ็ดกองกฐินแล้วก็มาเฮ็ดกองอัฐา
อ่า โอ้มาทั้งครอบครัวเออไปไพ่โอ้
มาน้ำกัน
เอาสบายดี
ตอนนี้สาธุเอาบุญ
เป็น อ่า
อ่าสาธุ
อ่าเฮ็ดกองอัฐะเนาะอ่าอ่า อุทิศหา
ยังเอามามาแม่
อ่ายังยังเหรอ
เอามาก็เอามากับเมียเพิ่น
นั่งขมันโอ้
กองนึง
เมียเราได้สนะมันบ่ได้มาว่ะ
กอง กองอ่าขมานเดี๋ยวพุ่นเนาะ
หมอนั่นเราสัญญาเออเอามามันมันอยู่ข้างๆนี่อันนี้ก็เจ้าภาพกองอัฐาหนึ่งกองอีก
อืม อ่า กองอัฐะอ่าเขาเออเขาน้ำกันรถอ่า นี่ ผู้ที่มาให้กองอัฐะเนาะ เพิ่นมาแต่นิวแฮมเซอร์พุ่น ขมันนี่ก็อยู่กับนี่อ่า
นี่ล่ะ
ครอบครัว
คนตกเนาะอยู่ซุ่มกินเย็น
ไอแอไอแบะเนาะอ่า
นี่ก็ดาราสตันกันเวียว
อ่า อ่าดารัสคานาคำเบียวมาให้กองอัฐะ เอออ่ะนี่กล้องของเพิ่นเลี่ยนอยู่ในนี่นะอ่า
เออเอาขอบใจหลายๆเด้
มีหลายกล้องอ่าเอา
อ ทาง
อ่าขอบใจขอบใจ
อ่าขอบใจช่างภาพ
ส่งข่าวเข้าหาพี่หาน้องเนาะไฟหูจักหักแพงกระทักทายมาได้ เอออยู่ยามถามข่าวมีกองอัฐะมี พระเขาผ้าผ้ายังว่าผ้าสวรรค์
ตัวไทยชื่อหมอตีไปให้
อ่า อ่า
เมียพนำเลยกองกองคนที่พ้น
เออกองของ
กองมุนตีพระจันทร์สงครามเออ
ขมานจะพูดเนาะ อ่า ถ่ายทั้งหน้าเออถ่ายมาถ่ายบางทั้งหน้าเออ
ใช่ทั้งหน้าแล้ว
อ่า อืม ของอ่าทานขมานเนาะตอนนี้เนาะ ตอนนี้ขมนอ่า มันก็ยัง พากันเก็บภาพอยู่ตามผสม เพิ่นมาเฮ็ดบุญเฮ็ดศีล อ่า
Bruh.
ทานโนนคือ
อ่ะบีบ บีบให้จัก บาทนะ
No, bro, just bro, still so much.
อืม
อ๋อลืมยืดถึงแล้ว
มีพระเขาทิพย์ถึงได้ถามมาส้ม มีพระเขาทิพย์ มีกองอัฐะ
ฮะ ระวังเบิก
โอ้ พากันลบผลถามมาส้ม พากันลบผลอืม แผนกฝ่ายผู้ชายเขาก็จะทาง สบายดีสบายดี พากันลบผลอยู่นะ สบายดีสบายดี น้องไส้เขาก็จะ เพิ่นก็เริ่มต้นรับประทานอาหารกันเลยเนาะทานผสม พากันกินอาหารกันแหละ กำลังรับประทานอาหารกัน Hey, that's our kid right here. Look at this guy right here. Hey, so hello.
Oh, GoPro. Is that a GoPro?
Yes.
Yes, it is.
Yeah.
Oh, can you go underwater?
So
Yeah.
mm, I'm not trying to though.
No, I electric you.
<laughs> They probably they say they are
Oh, that one, uh, that one waterproof.
waterproof. Yeah, that's waterproof. Yeah. How you on doing? What you on playing? What kind of game is
You can put it
I just
it?
You can put it on the fish
messaging my cousin.
Yeah.
and camera the fish where he's going.
Oh yeah, good idea.
Or put it on the shark.
จะรุ่นน้อยเขาก็มาเอานะมาวัด
A female shark.
Anybody say in Laos สบายดี
Sweaty,
See? They on good in Laos.
Sweaty, Chop. How do you do that?
สบายดี
How do you sixteen? How do you sixteen?
Yeah, all right. Oh oh.
Dude, no, you got.
Look at this. มันทำสม ผักมัน เขาก็ได้เฟอลาดหนามาทำสม ได้เฟอลาดหนา โอ้ หานอาหารเป็นบ่ได้ทานสม หานอาหารบิสโตพุ่นนะ มาตั้งแต่ forward ถนนบีชเพิ่นว่า อืม ฮะคลิปนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้ละท่านผู้ชม โอกาสหน้าเจอกันใหม่เนาะ บาย